ความรู้สึกเหมือนตอนมาเดินกับอิดครั้งแรกอะที่เนี่ยคือแบบแม่งตะลึงไปหมดเลยอะ
S S Independent
โอ้โหสภาพข้างในสุดยอดเฮีย
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ น่าจะเป็นของกู
นี่เลยเหรอ
กี้เจอกางเกงร้อยสามสิบปี
ร้อยสามสิบปี
เป็นหมวกเก่าโพล่าไทยแลนด์
ลองลอง เชด
มาช้าไปหน่อยแล้วพี่มารอบสองไอ้น้อง
โอ้โหเฮีย
กูทายนะ อ่า พันหนึ่ง พันหนึ่งเลยเหรอ
สองร้อยยี่สิบ
พันสองร้อยเก้าสิบห้าคำเดียวเลย ใส่ได้ปะ
ใช้ได้ ไหนวะ
ชอบด้วยชอบ
เนี่ยเราเนี่ยอย่างเดียวเลยนะ ไม่ต่ำกว่าหกล้านบาท
Camper ไหม แวนอะแวนรถแวน
โอ้โหไฟรถ
ได้เนาะ
ไฟรถแวนแล้ว
เนี่ยซื้อโดรนก่อนไหม
เออว่ะ
ซื้อกาแฟให้กูแดกก่อน
กูก็แดกไปแล้วไง
อะไร
Feel free.
ฮัลโหล
Um, you can. Um, this is just the showroom is open. You can go all the way straight through outside.
มา
ครับ วันนี้ครับเสื้อเปื่อยนะครับ เรามาอยู่กันที่ Vintage Production นะครับ เป็นงานวินเทจที่จัดแค่ปีละครั้งของที่นี่นะครับ อยู่ที่ Huntington Beach คือปีที่แล้วก็เคยมาแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายเป็นเสื้อเปื่อยเป็นเป็นเปื่อย Day มากับตั้มสองคน ซึ่งคิดว่า production ระดับเนี้ย เสื้อเปื่อยต้องเปื่อยต้องถึง ไปดูไปดู
เมื่อกี้เจอกางเกงร้อยสามสิบปี
ร้อยสามสิบปี
หนึ่งแปดเก้าศูนย์
ให้ไวเลย
กางเกงสภาพร้อยสามสิบปี เนี่ยต้องค่อยๆจับอ่ะ
เท่าไหร่เนี่ย
พันสามร้อยห้าสิบเหรียญ ยู เอส เอ็ม ซี Buckle Back Khaki Trouser Buckle Back คือมันจะเป็นอย่างเงี้ย อันเนี้ยเป็น เกี่ยวข้างหลัง
ใช้ได้ไหม
ใส่ได้เหี้ยอะไร
บอกเขาลองได้ไหม
มันกล้าลอง
อันนี้เดือดกว่าเล็กคุกนะ อ่ะดูราคา
สิบสามพันเหรียญ
โอเค นี่ก้าวแรกยังไม่ถึงไหนเลย
ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวที่สองไปไม่เริ่มไม่สะบงแล้ว
ก้าวที่สาม
มึงอีกนี่ ความรู้สึกเหมือนตอนมาเดินกับอิดครั้งแรกอะที่เนี่ยคือแบบแม่งตะลึงไปหมดเลยอะแบบ โลกที่เราแบบแม่งไม่เคยแบบก้าวเข้ามาขนาดนี้ก้าวมาครั้งที่สองแล้วนะก็ยังแบบรู้สึกแบบตื่นเต้นกับแม่งอยู่มากๆอะ
เฮ้ยโอ้โหยาวเลยนะเนี่ย บอกเขาทำช็อตแบบโยนนะ
อย่าอย่า ไอ้กูลืมว่ากูปวดฉี่ว่ะ
เฮ้ยเออเลยเฮ้ยข้างในโปสเตอร์สวยจัด Apocalypse Now แต่ข้างในแม่งมีโปสเตอร์แบบ นี่คือของแท้ครับ ชัวร์ๆจาก detail แล้ว อันนี้เหมือนเป็น teaser อันนี้ญี่ปุ่น
อันนั้น teaser
ไม่รู้เห็นไหมค่อยๆดูเนี่ยเต็มเลยแบบนั่งขี้นั่งขี้ก็ดูอะไรวินเทจวินเทจไหม
นี่คือเขาขายหรือว่าเขาให้เราอ่าน
โอ้โหสือปืนสือปืน นั่งนี่หนังสือนั่งขี้ นั่งขี้ก็ดูเยอะอะไรเงี้ยเออจะได้
โทษนะฮะโทษนะฮะคือปวดเยี่ยวมากฮะ
คนไทยเหรอ
ใช่ฮะขอขอเยี่ยวแป๊บนึงฮะ
ผมถ่ายรายการอยู่นะ
ฮะ
ขอโทษที่มารบกวน
คุณคุณอั้นได้สักสักสองชั่วโมงนะฮะ
ถ่ายเหี้ยอะไรข้างใน
ไอ้เหี้ยมึงมันโคตรเดือด
ค่อยๆไป
ในเรื่องของรองเท้าหนังนี่ยังไง
อันนี้เป็น รองเท้าทหารหมดเลยเว้ย
อ๋อจริงเหรอ
เนี่ยถ้ามึงดูเนี่ยมันเป็นของ Army เลย มีตั้งแต่สามศูนย์อ่ะสามศูนย์
อืม
ยู เอส Army อ่ะ
อืม
คือเข้ามาในเนี้ยเหมือนเข้ามาใน museum เหมือนเข้ามาใน museum เหมือนเข้ามาใน เหมือนเข้ามาใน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  เหมือนเข้ามาใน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 
จุดโจ้
ไอ้เหี้ย
บอกให้มาเช้าเช้า
เมื่อคืนผมยังอยู่เครื่องเทศอยู่เลย
เอาไอ้เหี้ยไปทำเหี้ยอะไร
ไป
ล่วง
อ่าเออไปร่วมกันอยู่แถวนั้น
ล่วงอยู่หน้าร้านอ่ะ เป็นไงพี่
ตอนเนี้ยกูจะกลับแล้วไอ้เหี้ย
จะกลับมาไม่ได้ได้นี่ไปเหรอเนี่ย
เออ
แต่งร้านเหรอพี่
เออ
แต่งบ้านแต่งบ้าน
ไหนบอกจะเลิกเล่นแล้วไง
ก็ซื้อไปแต่งไง สองงานแล้วงานงานที่สอง
อ๋อเห็นแล้วมันก็เห็นมันเห็นแล้วก็อดใจไม่ได้
ที่งานอยู่ที่บ้านเห็นมันอดไม่ได้ เงียนไงไม่เจอนานไม่เจอของนาน
จับเลยใส่เลยนี่นี่เขาบอกราคา
พันกเหรียญเนี่ยซื้อมาเนี่ย
นี่เหรอ
เออ
ทำไมมันถึงได้แพงขนาดนั้น
ก็ตัวนี้มันห้าศูนย์นะ
ห้าศูนย์
เออเออ early ห้าศูนย์ ก็สภาพมันดีอะ ตัวที่บ้านกูมีมันเป็นกางเกงยีนเป็นกางเกงยีนแล้วก็เป็นป้ายหนังด้วย
อ๋อเป็นป้ายหนังแบบป้ายหนังเลยฮะ
อ๋อ เออนี่เป็นนี่ตัวที่สอง
แล้วเป็นยีนจริงได้ปะ
มันเป็นผ้ายีนมาหุ้มไงแล้วก็เป็นป้ายหนัง
อ๋อ
อ๋อ detail มันไม่เหมือนกัน
ตรงนี้ อ่าแต่นี้ตัวที่สองที่ได้ แต่ว่าใส่แจ็คเก็ต one pocket เห็นปะ
อืมโอ้โ
อ่า
ละเอียดจัด
ห
อ่า
มันพ็อกเก็ต
ริมมะเนี่ยริมมะเนี่ย
เออ
ริมหายแล้วนะ
นี่ไงเป็นริมเห็นปะ
อืม เฮ้ยจานรองเท้าอะไรอ่ะ
รองเท้า reproduction ของใหม่
อ๋อของใหม่แต่มันดูเท่มากนะ
ไอ้พวกมึงมากันช้าช้า
นั่งอยู่ข้างนอกเมื่อกี้
เสียเวลาอันนี้รีบเข้ามา
ชิวๆพี่ชิว
เขาเขามีอะไรกันนะ
ไปแล้วเหรอพี่
เออเดี๋ยวจะไปแล้วเนี่ย
มีมีอะไรแนะนำไหมในนี้ในนี้แปลก
เยอะแยะเลยเฮียแต่ราคามันสู้ไหวเปล่า
ใช่แหละ
ๆนี่นะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะน่าจะเป็นของกู
ๆนี่เลยเหรอ
กูเล็งมาแล้ว
จริงเหรอ
เออ
ลองหยิบมาคลี่ได้ไหม บาปไหม
คือมัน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 ลั่นตั้งแต่ไม่ต้องจับเลยอะ
เพราะว่าอะไรวะ
เห็นปุ๊บมันโดนเลยอะ
แท็กมันเดือดจัด
เฮีย
รู้ปีไหม
สี่ศูนย์นะ
สี่ศูนย์
World War Two
ห้าศูนย์
สี่ศูนย์สี่ศูนย์
สี่ศูนย์มีเสื้อยืดแล้วเหรอ
สภาพดีจ้า
มีแล้วตัวนั้นก็สี่ศูนย์เสื้อยืด สวยกว่า
เฮ้ย อันนี้มันไม่ใช่สกรีนด้วยนะเว้ย
คืออะไรอ่ะ
มันเป็นเหมือนแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะอันนี้บีโทปีหกศูนย์ขอกลางได้ไหม
เฮ้ยอันนี้มันปาก
ปากเลยเหรอ
ปาก
หกศูนย์อ่ะอันเนี้ยตัวเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ปากว่ะ
เหี้ยแขนสั้น
เฮ้ย
แล้วหน้าอย่างที่
เฮ้ยเฟี้ยวอยู่นะแบบ
เฮ้ยมัน
เออ
สี่ร้อยว่ะ
มันเป็นปักเหมือนกำมะหยี่อ่ะ เฮ้ยผมว่ามันเหมือนเหมือนพี่เหมือน
เออมันเหมือนกับไม่หยีเนาะ
เหมือนรีดเหมือนรีดด้วยซ้ำไม่ได้ปาด
เออมัน
รีดรีดกำมะหยี่เฉยๆเออแต่ว่าแต่ว่ามัน
รีดทับใช่ไหม
แต่ว่ามันไม่เคยเห็นอ่ะมันก็น่าจะเก่าอยู่
หกศูนย์ The Beatles อ่ะตอนตั้งวงใหม่ๆอ่ะ Beatles ตั้งวงปีอะไร
ไม่รู้
หนึ่งห้า สี่สาม
โอ้ สี่ร้อยกว่าปี
คือสมัยนั้นที่ผมฟังเพลงพวกนี้ผมชอบเพลงเก่า
โอ้มึงเกิดแล้วเหรอ
นะผมเกิดหนึ่งสี่สองเจ็ด บิทเทิลเนี่ยหนึ่งห้าสี่สาม
ทำไมสมัยนั้นไม่แบบซื้อของมาเก็บไว้เยอะๆวะ
พับไปไหน ก็ไม่เป็น ไหนไหนพับพับพับเสื้อวินเทจครับ
เฮ้ยระวังคอมันในนั่นนะเว้ย
ตัวละสี่ร้อยนะโอ๊คไม่เล่นนะโอ๊ค
ไอ้สัส
คือแฟชั่นที่เนี่ยมันจะไปไกลมากบางคนจะชอบใส่เสื้อรัดๆเสื้ออะไรอย่างเงี้ยบางคนชอบใส่ loose ๆคือที่เนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งที่จะเป็นเหมือนใส่แบบ oversize ฮิปฮอป เต็มๆเลย สำหรับคนตัวใหญ่ๆหน่อย ใหญ่กว่ารถนิดนึง
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ยเจอจานอีกคน
จานอะไรเอี้ยว่าอยู่เสียงใครวะ
เอาดีครับ
สวัสดีครับ
ฮะ
คนแบบเราก็จะมาอยู่ที่กันแบบนี้แหละ
สวัสดีครับเป็นไง มาช้าไปหน่อยแล้วพี่มารอบสองไงน้อง
ไหนจานได้อะไรไปบ้างเนี่ย
รอบสองเลยเหรอ
เฮีย สวัสดีครับ เป็นไง
โอ้โหลูกรักลูกรักไอ้เหี้ย
ลูกรัก
ลูกศิษย์
ไอ้เหี้ยหักคอจาน
เข้าเปล่าวะ
All Star กูกำลังจะบอกว่า
ไม่เข้าไม่เข้า
All Star เลยวันนี้มึงเจอคุยก่อนเลย
ปล่อยความคิดลอยไป ให้หัวใจ นำทาง ออกตามหา สิ่งใน
เฮ้ย
ใจ
หลงเสือ
โนหมวกทหารนี่ไงทหารเก่า
แค่เพียงให้เธอลอง
เนี่ย
มองสิ่งใหม่
เป็นหมวกเก่า โพล่าไทยแลนด์
ลองลอง
แค่เพียงให้เธอลอ
เช ด
ง มองความสดใส
อย่าตื่นตูม
อย่าตื่นตุ้มวันนี้เราภารกิจต้องเปิดกลุ่มนี่เบอร์
แค่เพียงให้เธอลอง
เหี้ยแข่งไม่แข่งกัน
มองภายใน มองดูสิ่งไหน สิ่งที่เธอเป็น
Prison of War เฉลยศึกทางสงคราม
อืม อันนี้เดือดเลยนะ
เดือดจัดอะ
อยู่ตรงนี้ที่ใจ ไม่มีใครมาบงการโลกใบนี้
thirteen Star
สองร้อยเก้าห้า
โอ้ยโอเคนะราคานี้
ไอ้สามสี่
คุยกันได้เรื่อง
ปล่อยความคิดให้บินไป ตามที่ใจต้องการ ออกตามหา
โอ้โห หยิบตัวไหนคือสะดุ้งเมื่อนั้นอ่ะ พันแปดร้อยห้าสิบครับ
ทำไม
มองสิ่งใหม่ แค่เพียงให้เธอลอง มองความสดใส
หมวกคือที่นี่แม่งเป็นหมวกทหารหมดเลย
ใช่
ใช่
ไม่ใช่ทางผม
อ๋อเหรอ
ทางผมทาง
เฮ้ยมึงควรจะมี
มึงมี
มึงควรจะมีถ้ามึงบอกว่าสายหมวกอ่ะถ้ามึงเอานะ
อ่ะสองพันแปดอ่ะ
ไป
สองพันแปดได้เหรียญ
อ่านะชั่วโมงนี้ชั่วโมงนี้มา
มีหมวกแบบนั้นแล้ว
ยู เอส เอส Independent
โอ้โหสภาพข้างในสุดยอดเฮีย
หวยเอ้ย
ใส่ไปเหมือนหัวมีเหาเลยเหมือนแบบเหมือนแบบเขาลบเสร็จแล้วเขาก็เอาทุกอย่างมาบริจาคกันที่เนี่ยไม่ไม่รู้กี่สงครามตรงเนี้ยไอ้เหี้ยเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เอาพี่ชายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หน้าหน่อย
ผมก็น่าจะ
ไงครับสบายดีนะครับ
สบายดีสบายดี
เป็นไงพี่โอ้โหไม่เจอนานเลย
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เจอทุกอาจารย์เลยไอ้เหี้ย
เออ
ที่เติมเต็ม
เหี้ย
หาอะไรอ่ะโทษทีโทษทีกูหาอะไรเนี่ย
เหี้ยเลยเหี้ยเหี้ยเลย
เรียกว่ากินจุ๊บจิ๊บ
อ๋อ
ถ้ากินจุ๊บจิ๊บ
สวยสัตว์เลยอ่ะทำไมอ่ะ
โอเคขึ้นคอแล้วครับ
เอ้า
ทำไม
นี่เป็นตัวแรกที่ขึ้นคอนะฮะ
ร้อยกว่าเหรียญเอง
ร้อยกว่าเฮียอะไร
ถามคำเดียวเลยถามคำเดียวเลยใส่ได้ปะ
อ๋อเหรอ
ใส่ได้
ไหนวะ
ชอบด้วยชอบ
เอ้า
อาทิตย์ที่แล้วเดินแบบโอ้โหเฮียผู้หญิงล้วนเลยอันนี้เจอแต่ทอง
เจอแต่คุย
เจอของจริงอ่ะอาทิตย์
เจอแต่ทหาร
อ้วนแบบ
อ้วนไปอ่ะมันหนาไปใช่ไหม
อืม ใช่หาที่มัน
นี่ เข็มขัดอยู่ตรงนู้นอะ
อ๋อ
อื ม ดีนะดีนะ
เข็มขัดเหรอเข็มขัดเหรอ
<laughs> ระวังกันด้วยนะ
แต่งตัวไปอย่างเงี้ยไปจตุจักรอย่างเงี้ย ตายไอ้เหี้ย
ตายเฮียตาย
จริงๆถ้าถ้าพูดถึงเสื้อทหารเสื้ออะไรพวกนี้ใช่ไหมมันก็เหมือน เหมือนที่ไทยอ่ะมันไม่ได้มีชุดอย่างนี้นะเพราะมันไม่หนาวไง
ใช่ใช่
อืม
เออแฟชั่นมันเลยไม่ได้หลุดไปทาง อย่างเงี้ย
ไปทางหนาวไปทางแจ็คเก็ต
เออ
อืม
ไปทางอะไรอย่างงี้ใช่ไหมรู้อ่ะก็มี
เออ
คือ pattern ของผ้าหรือว่าลายของเสื้อผ้าทหารที่ไทยหรือแถบเอเชียมันไม่เหมือนกัน
ส่วน
อ่า
มันไม่เหมือนกับทหาร ยู เอส หรือทหารอังกฤษอะไรเงี้ยแต่ละประเทศมันมี pattern ของตัวเอง
นี่พวกนี้เขามีดีไซเนอร์ดีไซเนอร์ดังๆแบบมีไหม
กูคิดว่ามีนะก็คือพวกที่ทำงานอยู่ใน military แหละพวกที่เป็นแบบแผนก
อืม
issue
อ่า
พวก garment ต่างๆอะไรเงี้ย
อ่า
คือนอกจาก story แล้วคุณภาพคุณภาพ
ภาพเนี่ย
คุณภาพนี่เดือด
ต้องสำคัญ
แม่งเลยอยู่อึดไง
อืม
คือที่เนี่ยมันดีอย่างเว้ย
ทำไมวะ
คือเขาระบุละเอียดเลยคือเขาบอกละเอียดเลยว่าคือทุกตัวในเนี้ยมีเรื่องราวหมดมี story ข้างหลังหมด ดูดูเรื่องเบื้องต้นอ่ะสมมติตัวเนี้ย ยู เอส Navy อย่างเงี้ยอ่ะมาเลย อ่า World War ทู เอ็ม สี่สิบเอ็ด บอกรุ่น บอกชนิดผ้า อันนี้น่าจะเป็นหลอดหลอดของเขา คือแค่นี้ก็พอจะแบบ เดาได้อะไรเงี้ยรู้ได้ว่าอ่ายุคไหนประมาณไหน
แสดงว่าเขาให้ความสำคัญกับปีกับรุ่น
ใช่ใช่ใช่
กับผ้าว่าเออมึงต้องรู้ว่ามีผ้าเป็นผ้าอะไรปีอะไรอยู่ใน World War อะไรด้วยเออ
อ่ายุคไหน
เหมือนเข้า museum ของจริงอ่ะเงี้ย
เนี่ยอ่าอย่างเงี้ยเฮีย มึงดูดิ ไม่เคยเห็นเลยกระเป๋าเฉียงอย่างเงี้ย
อืม
ไอสัตว์เฉียงลงด้วย World War ทู อ๋อ
ยู เอส เอ็ม ซี สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด จริงๆ พี สี่สิบเอ็ด มันก็มีอีก pattern หนึ่งนะที่ไม่ใช่ pattern นี้ที่เป็นกระเป๋าตรงก็มี
อืม
เออ
ขอเฉียงประเทศนะเพื่อน
เท่ดิเนี่ยโคตรเท่เลยเนี่ย
หรือว่ากูจะเฉียงดีวะเพราะไทยกูก็เอียงด้วย
เจ๊เจ๊ เจ๊
สองแปดห้า
โอ้
ทุกวันนี้นะไอ้เฮียตั้มอ่ะเหมือนมึงเลยรอบที่แล้วที่มา
ทำไม
เฮ้ยหางเกงให้กูตัวดิ
เออ
เนี่ยราวนี้เลยเดินเดินเลือกเลือกเลือกไอ้สัตว์
แม่มึงพูดแม่งก็มาเลยพอดี
ไอ้เฮีย โดนไป
เท่าไหร่
กางเกงดับเพลิง
อ๋อเห็นแล้วตัวสีตัวสีนะ
ทุกวันนี้ยังถามกูอยู่เลย
ว่า
ซื้อมาทำไมวะ
เอ้า
เฮ้ยเท่
<laughs> มาปิดสวยใช่
นอกแม่งโคตรเดือดเลย
แล้ว
ต้มมาม่าอยู่
เอ้ยนี่ออกไปเตรียมมุกมาเนี่ย
เดี๋ยวก่อนดิ
เพราะมีห้าตัวในโลก ทายตัวนี้ดีกว่าเท่าไหร่
เจ็ดเหรียญ
โอ้โหไอ้เหี้ย
กูทายนะ
อ่า
พันหนึ่ง
พันหนึ่งเลยเหรอ สองร้อยยี่สิบ
พันสองร้อยเก้าสิบห้า
Yeah, so the jacket itself is nineteen twenties, from what we've heard from other people, obviously.
We from Thailand and the side flag it look exactly like our flag. เฮ้ยผู้การหาอะไรผู้การผู้การหาอะไร
เปอร์โยกูชอบนะเปอร์โยเนี่ย
ภาพลุ้งไปตรงกลางเลย
ตัวนี้ยังไงวะเนี่ย
สวยแปลก
เฮ้ย Zero fucks given, motherfucker. Remember that. Mantra for life.
อย่าเปื่อย ไปเปลี่ยนอย่างอื่น อย่าไปเปื่อยกับมัน วันนี้ได้นิดเดียว พร้อมยัง พร้อมพร้อมอ่าพร้อมดูแกโอ้ยไม่มีอะไรไอ้เหี้ย